ทั้งเช้าทั้งเย็น ลุงพลถ่ายรูปกับแฟนคลับไม่หยุดหย่อนเลย เหนื่อยแทน
เดี๋ยวแล้วกล้องแน่
นี่นี่
ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายถ่ายบริเวณหน้าบ้านนะครับ นี่นี่ถ่ายบริเวณหน้าบ้านลุงพล
ยายแก้วแก้วพี่
เอามาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อมาจากนาแกค่ะ
นาแกเนาะ
จ้า
ซื้อมาบ่นี่
ซื้อปูครับคุณยายคุณยายมาจากไหนครับ
น้องบ้านนาแกค่ะ
นาแกเป็นไงครับชอบลุงพลตรงไหนครับ
โอ้ย จักจักหัวโกเป็น
เอ้าเว้าบ่เป็นเอ้าเป็นยังเว้าคือพ่อมเห็นละ
เป็นว่าไทยบ่เป็นก็เลยบ่กล้าเว้า
เอ้าเว้าคือพ่อมก็ได้ มาจากไสครับ
ว่าภาษาเอาดิ
มาจากนาแกค่ะ
มาจากนาแกเนาะ
จ้า
โอ้แล้วเป็นสไดดีป่ะครับ พ่อลุงพลแล้วยังครับ
พอแล้วถ่ายรูปแล้วกับลุงพล
โอ้เป็นไงมั่งน่ารักไหม
ก็น่ารักอยู่
รูปหล่อ
รูปหล่อ
นี่นี่คนนี้ชมคนนี้ชม มาจากนาแกว่า <laughs> ลุงพลหล่อไหม
เออรูปหล่อค่ะ สนไอสนใจปู
เอาสนใจปูโอ้ยจะไปแย่งปูเราดิดิ
ดูก่อน
เท่าไหร่นี่นะ
ถุงละร้อยครับ
อ๋อ
ขายไหมผมขายถุงละสองร้อย
เอาให้ลองกินดูก่อนเพราะที่กินบ่อยแล้วเขาเนี่ย
หายากเนาะ
เออหายาก
ไปแล้วครับคุณพี่
ไข่ไข่ตรงกลาง
คุณพี่บ๊ายบายนี่
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับมาจากนาแก